ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
สวัสดีครับผมทนายอั๋น บุรีรัมย์ครับ วันนี้วันที่ 15 มกราคมนะครับ ผมมาที่ว่าการอำเภอแห่งหนึ่งนะครับ มาเพื่อที่จะคัดทะเบียนราษฎร์ คัดทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะครับ คัดไปทำไม คือในทางกฎหมายในทาง กระบวนการยุติธรรมเวลาจะไปฟ้องคดีใครเนี่ยนะครับต้องคัดทะเบียนราษฎร์ เป็นเอกสารส่วนหนึ่งในการนำส่งศาล ผมมาคัดทะเบียนราษฎร์ของนายแสวงบุญมีนะครับ นี่คือใบส่วนหนึ่งที่จะต้องใช้ประกอบก็คือใบแต่งตั้งทนายความนะครับ โจทก์ก็คือ ทนายอั๋น บุรีรัมย์เนี่ยนะครับ ชื่อผมจำเลยคือนายแสวงบุญมีนะครับ ต้องมีใบแต่งตั้งความเป็นทนายความเห็นไหมผมแต่งตั้งตัวผมเองเป็นทนายความให้ตัวเอง หลายคดีแล้วเนี่ย ที่แต่งตั้ง ทนายความตัวเอง เพื่อว่าความให้ตัวเองนะครับ ส่วนที่สองก็คือคำขอคัดทะเบียนราษฎร์ เสร็จแล้วครับคำฟ้องนายแสวงบุญมีเสร็จสิ้นเรียบร้อย รอ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็วันที่คาดว่า หากไม่มีอะไรผิดพลาดครับ ผมจะฟ้องนายแสวงบุญมี ข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ละเว้นปฏิบัติหน้าที่กรณีไม่ยุบพรรคภูมิใจไทย 23 มกราคมเจอกันครับ